นะ มีคำถามนะเจ้า หลายคนถามมาว่า เห็ดนะเจ้า เวลาเปื้อนๆ เนี่ย ล้างจาใดนี่ แนะนำเจ้านี่ เห็ด หันก่อเจ้า เห็ดเปื้อนมากเลยนะ แบบเนี้ย นี่ บางคนบอกว่า โอ้ย เก็บเห็ดมาเปื้อนจะใด นี่ปี้น้อง นี่หันก่อ นี่แพงต้มน้ำนะเจ้า เนี่ย น้ำฮ้อน นี่ ลวกไปเลย ลวกตึงขี้ดินขี้ดอนเนี่ยเจ้า เนี่ย นี่ แล้วก็เอาลงน้ำเลย เด้อ นี่น้ำน้อยไปนะ ใส่ไปเลยน้ำเนี่ย เดี๋ยวใส่มันสักหน้อยเด้อ น้ำนี่นะ อ่ะ น้ำน้อยไปละ เห็ดมันหลาย อ๋อ นี่ ขึ้นมาต่อ เห็ดตี้เอามานะเจ้าเนี่ย เก็บมา เป๋นตึงขี้ดินตึงอย่างเงี้ย เนี่ยบ่ต้องเก็บต้องล้างอย่างสักอย่าง ใส่นี่ไปเลย ลงน้ำฮ้อนเลยเจ้า เห็ด ถ้าเราทำแบบนี้นะเจ้า เห็ดมันจะ อันก็ มันจะบ่บานตวย แล้วก็ดอก เวลาเฮาล้างอะ เห็ดมันจะดอกบ่เละเน่อ ทำแบบนี้ ดอกมันก็จะเหนียวขึ้น แล้วก็จะมีความมื่นเจ้า มื่นแล้วทำหื้อเฮาล้างเห็ดง่าย แล้วก็ดอกเห็ดก็จะบ่พัง บ่ผุหยังนะ ล้างแบบนี้เลย สักกำเน่อ บ่ต้องเมินนะเจ้า บ่ใจ้ต้มมาเถิงสุกนะ เอามาหื้อบ่ดีนะ บอกหื้อเห็ดมันเหนียวๆ ก็ปอแล้วเจ้า เนี่ย แล้วก็ลงไปเลย เนี่ย มา เดี๋ยวล้างต่อ ใส่ลงไปเลย ดู ใส่ไปเลยเจ้า แบบนี้นะ ยิ่งดอกบานดอกหยังตี้บางคนว่าล้างยากๆ นะ เอาวิธีนี้เลยเจ้า ไปล้างเห็ดเด้อ บางคนล้างเห็ดละโงกโก้ เห็ดละโงกมานี่ แข้งขาหลุดหมด ล้างบ่ได้ ล้างไปล้างมาหลุดคอ หลุดคอหั้น แบบเนี้ย หัวบ่หลุดเจ้า นี่ เทคนิคของแพงเอง นี่เลย คนไปก่อน แบบนี้ขี้ดินมันก็จะลงไปในน้ำพ่องนะเจ้าเนี่ย ฟังเสียงเนี่ย ขี้ดินมันลงไป ล้างง่ายได้แบบนี้นะ ปอก ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการล้างเจ้า นี่ ดูเห็ดเฮา นี่ ดูล้าง อันนี้แพงแยกโซนนะ อันนี้จะเป๋นเห็ดระโงกขาวเนาะ ส่วนกะละมังนี่จะเป๋นเหลืองนะเจ้า นี่ก็ล้างมาพ่องละ ส่วนบ่าวไทบ้านนะเจ้า เป๋นปอกไข่นะเจ้าเนาะ ไข่เห็ดระโงกนะเจ้า อันนี้ต้องปอกก่อน เฮาก็ค่อยล้าง มาดูว่าล้างแล้วมันจะเป๋นจะใด เอาดอกตี้มันเปื้อนสุดๆ นี่ อ่ะ ถ้าแบบเนี้ย เวลาขายอ่ะ แพงต้องปอกเอานี่ออกนะเจ้า เอาออกทั้งหมดเลย แล้วปอกแบบนี้เลยนะเจ้า ถ้าเฮาไปขายหื้อลูกก๊า เปิ้นจะได้กิ๋นดีๆ งามๆ ลำเลยนะเจ้า นี่ ล้างรอบตรงนี้เลย นี่ เห็ดแบบเนี้ย เวลาเห็ดตี้เฮาไปลวกมาก่อนแบบเนี้ย เห็ดเป๋นดอกจะมีความเหนียวนะเจ้า แล้วก็ล้างง่ายเนี่ย มันลื่นขี้ดินขนาด เนี่ย แล้วก็ขัดเลย เนี่ย นี่ ขัดแฮงๆ ก็ได้ เริ่มแฮงหน่อย ถ้าเป๋นเห็ดดอกสดแรงแต๊บ่ได้นะเจ้า นี่ ล้างง่าย เห็ดเปื้อนมากเนี่ย นี่คือรอบเนี่ย ดอกนี้แล้วละเจ้า นี่ ใส่นี่ อันนี้เดี๋ยวแพงก็จะเอาไปล้างแหมรอบอยู่นะ ยังบ่แล้วแต๊นะเจ้า นี่น้ำแรกอยู่นะ นี่ มาดูต่อนะเจ้า เดี๋ยวหาตี้มันแบบเปื้อนสุดๆ ดอกมันบานมันใบหน่อยอะ นี่ก็จะเป๋นดอก อ่ะ นี่ ถ้าเป๋นปกติอะ ถ้าเป๋นเนี่ย บางทีอะดอกหลุดแล้วนะ อันเนี้ยบ่หลุดนะเจ้า ขากับดอกบ่หลุดแล้ว มันมีความเหนียวละ เนี่ย ขัดเลย ดู แต่อันนี้เห็ด อันนี้ยังบ่สุกนะเจ้า เนี่ย ลวกแค่พอหื้อมันเหนียวขึ้นนะเจ้า เนี่ย เนี่ย นี่ดูล้างขานะ ให้เห็นน้อยก็ได้ อ่ะ จึ๊ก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  ขัด โอ้ย เห็ดจะเป๋นดอกงามมันก็ ปี้น้องเอ๋ย อันนี้ยังบ่เสร็จแต๊เตื้อนะ นี่ขนาดบ่แล้วนะเจ้าเนี่ย อันนี้ต้องล้างรอบ เพราะว่ายังมีขี้ดินอยู่ข้างในนะเจ้า นี่ก็ตัดข้างนอก ตรงนี้ตี้มันดำๆ ตัดหื้อมันขาวๆ เนี่ย นี่ อู้ แป๊บเดียวต่อละหนึ่งดอกเนี่ย หันก่อ ไป เดี๋ยวแพงล้างต่อเจ้า เนี่ย ล้างไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ เดี๋ยวแพงมาถ่ายขั้นตอนตี้เฮาจะล้างต่อไปก่อน มา ล้างเห็ดเลยเจ้า นี่ โอ้ ท่านใดสนใจเอาเทคนิคของแพงนี้ไปใช้ก็ได้นะเจ้าเน่อ นี่ บ่อยากหื้อดอกเห็ดพังนะเจ้า ไปดำกวนอีเตอร์อีเนาะ ปิดรอบแรก ล้างแล้วละเจ้า นี่ ล้างครั้งแรกนะเจ้าเนี่ย เห็นไหม นี่ รอบแรกก็ดูสะอาดแล้วนะเนาะ นี่พี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวแพงจะต้องไปล้างอีกรอบนะเจ้า นี่ เผื่อมันมีขี้ทรายตี้มัน ขี้ดินตี้มันอยู่ใต้ดอกนะเจ้า นี่ แล้วตะกี้เฮายังบ่ได้ล้างข้างใต้นะเนี่ยเนาะ มันจะมีอยู่ มา เนี่ย เฮาจะไปล้างอีกรอบนึง นี่ แต่ว่าดอกก็บ่เละบ่พังนะเจ้า ดูเลย เนี่ย ทำแบบแพง อันนี้ขอล้างอีกสักรอบ มันจะมีขาด นี่ ไป ดูดอกเต๊อะงามๆ เลยเจ้า น่ากินก่อ เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการล้างอีกขั้นตอนนะ เดี๋ยวหื้อหนานเจียวคนสาธิตเจ้า นี่ตี้ล้างมาตะกี้นะเจ้า นะ อีกรอบนึง เราต้องล้างกับน้ำไหลนะเจ้าเนาะ เพื่อ เนี่ย นี่ล้างไป ไล่ขี้ดินตี้มันอยู่ใต้ดอกเจ้า สำรวจดอกอีกรอบนึง นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วเจ้า อันนี้ก็จะไปลวกเนาะ นี่ เอาไปลวกน้ำอีกรอบนึงเจ้า ช่วยกัน อันนี้ฝ่าย QC เจ้า
QC ตรวจสินค้า
ฝ่าย QC นี่ สะอาดแล้วนะเนี่ย ดู นี่ก็จะลวกนะเจ้าเนาะ แล้วก็ค่อยแพ็คส่งหื้อลูกค้าเจ้า ส่วนผัก ส่วนไข่เจ้า ผ่าทุกลูกนะ นี่เป๋นไข่เห็ดระโงกเนาะ ถ้าเป๋นไข่
เดี๋ยวจะเจอเห็ดระงาก
ถ้าเจอเดี๋ยวจะถ่ายหื้อผ่อนะเจ้า
เพื่อความปลอดภัยนะครับผม เป็นไข่ในผ่าทุกลูก ผ่าดูหมด
เห็ดตี้เฮาลวกมาเรียบร้อยเจ้า เดี๋ยวมาดูกั๋นเนาะ นี่ นี่คือเห็ดทั้งหมดตี้เฮาทำเจ้าเนาะ ค่อยสะสม แพงจะทำหื้อมันแข็งก่อนนะเจ้าเนาะ แล้วค่อยส่งก้านะเจ้าเนาะ อันมันจะเสีย มันจะบูดระหว่างทางเจ้า นี่ อันนี้คือเห็ดระโงก 1 กิโลนะเจ้า นี่เนาะ ตี้เฮาล้างสะอาด ลงหม้อพร้อมแก๋งได้เลยเจ้า เนี่ย เห็ดเฮาคัดเรียบร้อยละ นี่ เห็ดสีขาวสีเหลืองนะ ลวกมาจะบ่มีสีนะเจ้า เนี่ย อันนี้เป๋นเห็ด แพงชั่งกิโลหลังจากเห็ดลวกนะเจ้า 1 กิโลนะเจ้าเนาะ ถ้าเป๋นเห็ดสดน่าจะอยู่ประมาณโลกว่าเลยแหละ เนี่ย แถมปอเอาขี้ดอน เอาถุงเท้าออกหมดเลย มั่นใจ๋ได้เลยเจ้า นี่ ไป